ถ้าไม่เป่าก็บันทึกนะ
งั้นเดี๋ยวบันทึกจับกุมนะครับเดี๋ยวบันทึกจับกุมแล้วพี่เข้าห้องน้ำเพราะพี่ต้องถูกควบคุมตัวแล้วครับ
พาเขาไปฉี่
ไป
พาไปฉี่
ก็พาไปฉี่ดิ
แล้วพี่อยู่ในรถมานานเท่าไหร่
ไปฉี่ดิ
พี่อยู่ในรถมานานเท่าไหร่
พาไปควบคุมตัวไป
พี่อยู่ในรถมานานเท่าไหร่
ควบคุมตัวไป
ผมถามว่าพี่อยู่ในรถมานานเท่าไหร่
ก็ไม่ควบคุมตัวไปฉี่
ผมถามพี่อยู่ในรถมานานเท่าไหร่ทำไมไม่ลงมา
อะไรเขาจะไม่ฉี่
ไม่
พาเขาไปฉี่
แค่แค่ test ไม่เกินสิบวินาทีพี่เนี่ย
พาเขาไปฉี่สิ
เครื่องเครื่อง test เนี่ย
พาเขาไปฉี่
เครื่อง test นี่ไม่เกินสิบ
เป็นอะไรเขาไปฉี่ไม่ได้หรอ
สิบวินาที
มึงเป็นอะไร
ไปฉี่ได้พี่
เขาไม่ฉี่ไม่ได้หรอ
ไปฉี่
พาเขาฉี่ดิ
แต่ว่าต้อง test
เขาหนีเหรอ ยากอ่อนไอ้เหี้ย
ผม
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
เป่าไหมครับ
ก็เป่าเป่าอมแล้วเป่าแค่นี้เอง
อ่าน้องเขา
ฉี่ได้เลย
เป่าไหมครับ น้องจะเป่าไม่เป่าเขาบอกพี่แค่นั้นเป่าไหมครับ
จะเอาไปทางเขา
ไม่ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดมันไม่มีปัญหาอะไรเราไม่ไม่ทำอยู่แล้วตำรวจไม่ได้อยากเป็นสื่อหรอก
ผมทำตามกฎหมายพี่
สื่อไม่ได้อยาก
อยากมีปัญหาอยู่
ตอนเนี้ย
แล้ว
ให้เป่า
อ่าโอเค
ในส่วนของคุณมาลีเนี่ยเราก็ แจ้งข้อหาเมาแล้วขับเนื่องจากกฎหมายเนี่ยสันนิษฐานว่า ถ้าปฏิเสธการเป่า วัดแอลกอฮอล์ เราก็แจ้งข้อหาในส่วนของคุณมาลีก็ ใช้หลักทรัพย์เงินสด สองหมื่น บาทประกันตัวไป นะครับซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็อนุญาตให้ประกันตัวนะครับแล้วก็นัดให้มารายงานตัว วันนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะต้องสอบปากคำนะครับถ้าเขารับสารภาพนะครับ ก็จะต้องพิมพ์มือแล้วก็ส่งอัยการ ให้ศาลพิพากษานะครับในส่วนของเพื่อนชายเนี่ย ทางพนักงานสอบสวนก็ได้ แจ้งข้อกล่าวหา กับเพื่อนชายเรียบร้อยแล้วนะครับในข้อหาต่อสู้ขัดขวาง การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานนะครับแล้วก็ในส่วนของ การดูหมิ่นนะครับเจ้าที่ตำรวจนะครับซึ่งตรงนี้ เบื้องต้น ทางฝ่ายชายก็ รับสารภาพนะครับซึ่งในส่วนของ พนักงานสอบสวนเนี่ยก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อ นำสำนวนนะครับส่ง ฟ้องที่อัยการนะครับให้ศาลพิพากษานะครับในส่วนนี้อ๋อไม่มีฮะเพราะว่ากฎหมายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็มี บัญญัติไว้อยู่แล้วนะครับว่า หาก ผู้ขับขี่ ปฏิเสธ การตรวจวัดแอลกอฮอล์จากเจ้าที่ตำรวจนะครับ ก็สันนิษฐานว่าเมาแล้วขับนะครับซึ่งก็ผิดตามพรบจราจร สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสองอยู่แล้วนะครับซึ่งก็มีอัตราโทษที่สูงกว่าเมาแล้วขับปกตินะครับก็คือจำคุก หนึ่งปี นะครับปรับ หนึ่งหมื่น บาท ถึง สองหมื่น บาทนะครับ
เฮ้ย
เนี่ย